ผมสวยมาก ทรงสวยสีสวยนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นสีมาใหม่เลยค่ะ ตามแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นสีน้ำตาลหม่นค่ะ ลูกค้าดูค่ะ ผมพริ้วมากราคาย่อมเยานะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นทอเจนนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ลูกค้ายกโคนแบบนี้เป็นทอแสกกลางค่ะนะคะ ลูกค้าแสกแสกหัวคิ้วแบบนี้นิดนึงยกโคนแบบธรรมชาติค่ะ ตามแบบความยาวผมค่ะจะอยู่ประมาณ 22-24 นิ้วนะคะ ลูกค้าด้านบนรุ่นเจนนี่เนี่ยนะคะ เวลาแสกค่ะ ก็จะเห็นเป็นรอยแสกหนังศีรษะแบบนี้นะคะ ลูกค้าซึ่งเวลาใส่ค่ะ ตัดลูกไม้ชิดไปเลยนะคะ ลูกค้าใส่เนียนมาก ติดเทปได้เอ๊ะหรือว่าไม่อยากติดได้ไหมได้ค่ะสำหรับตรงส่วนบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะคะ ลูกค้าจะใครที่ว่าพี่คะต้องการที่จะให้ทำไรผมมาให้เยอะหน่อยได้ไหมได้นะคะ ลูกค้าเห็นไหมก็จะมีไรผมแบบนี้ค่ะ อยากได้ไรผมเยอะไรผมน้อยเนี่ยแจ้งได้นะคะ ลูกค้าก็ถักเปียมัดจุกได้เอ๊ะนะคะ ลูกค้าเก็บมัดจุกครึ่งหัวอะไรแบบนี้ได้ไหมคือสามารถทำได้ทุกทรงค่ะ รุ่นนี้เนี่ยผมพลิ้วสวยมากสีนะคะ ลูกค้าบอกเลยสีนี้เนี่ยจะเป็นสีมาใหม่ค่ะ ยังไม่มีใครได้ไปแน่นอนนะคะ ลูกค้าเห็นไหมมันจะเป็นสีน้ำตาลหม่นแบบนี้ธรรมชาติมากสีนี้สวยมากค่ะ ไหมเราเนี่ยไหมไม่เงานะคะ ลูกค้ารับรองค่ะ เวลาลูกค้าได้ไปเนี่ยสีสวยผมสวยมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ลูกค้าหวีง่ายไหมนุ่มสวยไหมไม่เงานะ ใครบอกว่าพี่คะเอาลอนได้ไหมได้ค่ะ ถ้าลอนเนี่ยมันก็จะอยู่สักความยาว 22 นะคะ ลูกค้าแต่ถ้าตรงเนี่ยก็จะ 24 นะคะ ลูกค้าเห็นไหมใส่เบื่อค่ะ รวบมัดได้ทำทรงได้พลิ้วมากค่ะ รุ่นนี้ราคาย่อมเยาจ้าปกติ 2,990 บาทนะคะ สีสวยมาก รับวันนี้นะคะ ลูกค้าทอเจนนี่สีน้ำตาลหม่นค่ะ ผมพลิ้วหวีง่ายแบบนี้เลยนะคะใครรับนะ 1990 มีพร้อมส่งค่ะ ไหมฟอกทนร้อนนะลูกค้า จะใส่เป็นหนีบตรงทำลอนได้ เอ๊ะ หรือว่าพี่คะ หนูเอาวันนี้แหละแต่ตัดหน้าม้ามาให้หนูหน่อยได้ไหมได้ค่ะ นี่เห็นไหม สีสวยทรงสวยค่ะ ใครสนใจรีบจัดนะ มีพร้อมส่งค่ะ ทรงน่ารักมาก จะให้แสกซ้าย